สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าท์มันส์คันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะ
โชว์เอกภพครับ
อ่ะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยกระชายขาวตาบีจีนะคะอ่ะบำรุงสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยกระชายขาวตาบีจีนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะคะเพราะว่ากระชายขาวตาบีจีมีสารสกัดจากมะขามป้อมซึ่งมีวิตามินซีสูงนะคะบำรุงสุขภาพของคุณนะคะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาการเจ็บคอวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
อ่ะโปรเลยนะครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทด้วยกันนะครับแล้ววันนี้มีโปรพิเศษครับโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะจะจ่ายน้อยครับซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะนะคะ อ่ะ ข่าวแรกค่ะลูกแม่ตือแม่ตือโทรมา
อ่ะ อะไรนะ
แม่ตือโทรมา
เอาเหรอ คุยเรื่องอะไรอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยววันนี้มีเรื่องนางงามด้วยนะ
เดี๋ยวนะรับสายก่อนนะขอรับสายแม่ตือก่อน
อ่า
แม่
เมื่อวานเป็นไงบ้างลูก
สนุกค่ะแม่แม่หนูแม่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 พูดดีๆอยู่อยู่ในรายการสดแม่
เออ อ้าว <laughs> เออเหรอ
แม
เมื่อวาน่สนุกเมื่อวานสนุก
เมื่อวานสนุกนะแม่เนาะ
สนุกสนุกเราก็ช่วย support น้องๆแล้วก็คำถามแต่ละคนกรรมการก็ช่วยกันแบบว่าช่วยกัน support น้องแล้วก็
ใช่
ให้น้องเขาแบบว่าดึงศักยภาพเขาแล้วก็ดีลูก
ใช่ แม่แม่น้องคนนั้นนะที่แม่แม่ไปถามเขาคนสุดท้ายอ่ะแม่รู้ไหมว่าเขาได้คะแนนเต็มจากหนูเลยอ่ะ
เออ คนไหนคนคน
เรื่องทำแท้งน่ะ
เออเออเออก็เขา
เห็นว่าแม่เขาให้คะแนนเต็มด้วยไม่ใช่เหรอ
แม่ก็แบบว่าก็คือถือว่าเราก็ให้คะแนนเออเขาเรียกอะไรอ่ะเราก็ขยี้ให้เขาให้เขาได้พูดในสิ่งที่เขาได้พูดไงเข้าใจปะ
บางคนไม่รู้ไงบอกว่าทำไมแม่ตืออย่างงู้นอย่างนี้คือเราได้โจทย์มาบอกว่าต้องช่วยนางงามหนึ่งสองต้องช่วยขยี้ต้องช่วยขยี้เขาให้เขาได้ตอบมากกว่านี้
เราต้องช่วยนางงามคือ คือคือเราก็ต้องเอาตัวเราเข้าแลก
อุ้ยแม่ตัวเราเขาเรียกเราใช้เฉพาะผู้ชายกับแม่
ไม่แต่จะบอกว่าเอาความจริงเราเขาพูดอะไรปั๊บ keyword เป็นอะไรปั๊บหลายสิ่งหลายอย่างเราก็ต้องเอาช่วยกันเอามาผนวกกันแล้วส่งเสริมให้น้องเขาได้แสดงไงคือคือเราน้องน้องเขาก็ได้พูดอะเนาะ
ใช่ค่ะแม่
เออก็ดีแล้วล่ะก็ให้เขาได้แบบว่าได้พูดในสิ่งที่คือความเป็นตัวตนเขาคือรอบ keyword ที่มันเป็นรอบของการแสดงคำพูดอะอันนี้อันแรกอัดรายการอยู่เหรอลูกอะ
ใช่ อ่ะรายการอยู่แม่โอเคเดี๋ยวเมาส์กันใหม่นะแม่นะ
เออเออเออป่าจะโทรมาเมื่อวานนี้บอกว่าเห็นหนูบอกว่าไม่ได้คุยกันก็เลยโอ้ดูถ้าลูกก็น่าจะเหนื่อยอะลูกอะสู้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเมื่อวานกลับนะแม่นะโอเคเดี๋ยวเมาส์กันนะแม่นะ
ๆดีลูกอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะแม่ตือนะคะ
ครับอ่ะ
กำลังดังเลยนะคะทัวร์กำลังไปลงหน้าหน้าบ้านนะคะ
ครับ อืมนะเดี๋ยวมาว่ากันด้วยเรื่องนี้ด้วยนะฮะอ่ะมาเริ่มต้นวันนี้นะครับเราไปดูเพจดังดีกว่านะครับแฉสาวร่ำไห้อาทิตย์ริวทำร้าย
ค่ะ โอ้ย
ทั้งที่ซื้อรถให้นั่นเองนะครับ
เอา
จากกรณีเพจอีกี้ขยี้ข่าวนะครับออกมานะฮะแฉพระเอกยุคเก้าสิบอย่างอาทิตย์ริวเองครับทำร้ายร่างกายสาวที่เป็น
ยังไงคะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี
โดยสาว เอฟ ซี คนดังกล่าวครับโทรไปบอกที่บ้านว่ามีอะไรกันแล้ว
มีอะไรกันแล้วคือยังไงคะโอมคำจำคำจำกัดความของคำว่ามีอะไรกันแล้วแม่อยากให้โอมซึ่งมีประสบการณ์เนี่ย
อืม
จำกัดความให้คนใสๆซื่อๆอย่างแม่ฟังหน่อยคำว่ามีอะไรกันแล้วคือยังไง
อืม อาจจะแบบว่ามีอะไรกันแล้วไงก็คือจะบอกอะไรดีล่ะมันก็ไปมี something กันไง
something คืออะไร
<laughs> โอ้ยจะพูดยังไงก็ไม่ได้เนาะ
โอมก็ เนี่ยพี่แม่ไม่เข้าใจคำนี้มันคือมีอะไรกันแล้วแม่งงๆไงมันคืออะไร
อ๋อ นั่นแหละก็เขาเขามีอะไรกันแล้วอะก็คือจบไหมอะขณะที่อ่าทางด้านของอาทิตย์ริวเองก็มีแฟนอยู่แล้วไงโดยพี่สาวของเอฟ
เออ เออ
ซี คนดังกล่าวแชทมาให้ข้อมูลกับเพจอีกที่ขยี้ข่าวบอกว่าน้องสาวร้องไห้ทุมบอกว่าถูกริวเนี่ยทำร้ายร่างกายแล้วก็ทุบตีอ่ะคราวนี้ก็ขณะที่มีการแฉออกมาเนี่ยนะฮะทางช่อง YouTube Get Feel เนี่ยนะครับก็คือเป็นเหมือนเป็นคลิปของสรน
เก็บแซว
อี พี สามเนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าจากก่อนหน้าที่ที่ริวเนี่ยนะฮะพา
ค่ะ
เอฟ ซี ไปอยู่ร่วมห้องนะฮะขณะที่ริวมีเมียแล้วเนี่ยโดยสาว เอฟ ซี ก็คลั่งไคล้ริวนะเขาบอกแบบนี้นะ
ข้างไข่
เออเคยซื้อ
คอควาย
เออข้างใคร
ไม่ใช่ ขอไข่
ไม่ใช่ขอไข่เออขอควายสิเออ
อ่าขอข่าอ่าขอไข่
เออโดยสาว เอฟ ซี คลั่งไคล้มากเลย
ข้างไข่มากเลย
เคยซื้อรถนะฮะวอลโว่ให้ริวด้วยนะฮะ
ขอให้วันโว
เออซื้อทำคอนเทนต์ให้
แล้ว
TikTok ด้วยแบบซื้อ
เดี๋ยวนะแล้วซื้อแล้วรถไปไหนหมด
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวมานั่งขายของ
เออก่อนจะมาทำร้ายร่างกายนะฮะปมฝ่ายชายกลับไปหาเมียที่เคยมีอยู่แล้วเขาว่าอย่างนี้นะ
อ๋อเหรอคะ
โดยอีกี้ขยี้ข่าวเองให้ข้อมูลว่าริวเนี่ยไม่ทำงานอะไรชอบเกาะเงินจากผู้หญิงนะฮะจริงๆเนี่ยไม่ได้ไร้บ้านมีห้องเช่าสองห้องเดือนละ หกพัน เมียคนปัจจุบันก็เป็นคนจ่ายให้เออเขาว่าอย่างนี้
เขาก็ไปออกรายการเขาก็บอกนี่
อืม
เขาก็ไม่ได้ปิดนี่พี่เต๋านั่งดูรายการวันนั้นช่องอมรินทร์หรือแปดนั่นแหละเขาก็ไปบ้านบ้านริวเป็นห้องเป็นห้องแต่วันนั้นในห้องก็ไม่มีอะไรมีแค่พระพุทธรูปแล้วก็
อืม
รูปเอ่อเขาเรียกว่ารูปมงคลต่างๆปิดอยู่เต็มห้องแล้วเขาก็เขาก็พาไปดูห้องเขานี่ก็ไม่มีอะไรแล้วไงต่อ
อืมก็ข้อมูลจากคลิปเองเนี่ยนะฮะก็ยังให้ข้อมูลบอกว่าริวเนี่ยยังไปยืมเงินเพื่อนของอ้ำพัชราภาก่อนหน้านี้ริวก็เคยมีข่าวริวไปด่าอ้ำโน่นนี่นั่นที่เราเคยนำเสนอข่าวกันไปนะฮะ
ค่ะ
คนที่คิดให้ก็คือเพื่อนของอ้ำคนนี้แล้วก็อ้ำเนี่ยก็ไม่ติดใจอะไรนะฮะแต่ตอนนี้มันมีกระแสอยู่ที่ว่าเนี่ยออกมามีสาวคนนี้ออกมาแฉไงเออว่าเคยเป็น เอฟ ซี แล้วก็ไปมีซัมตรงซัมติงกัน
มันไม่ควรพูดแล้วลูกเอ้ย
อืม
พี่จะบอกอะไรให้นะเออถ้าหนูอายุสิบหกอย่างเงี้ยสิบสิบสามอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมันต้องพูด
อืม
อันนี้เป็น เอฟ ซี แล้วก็แม่ก็แบบต้องอธิบายให้หนูฟังนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ไปให้ดาราในดวงใจเนี่ย เขาเรียกว่าไปมีอะไรการอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรพูดในลูกมันเอาเอาที่เอาเรื่องในที่ลับมาขายในที่แจ้งมันก็ไม่เหมาะสม
อืม
นะคะส่วนเรื่องของการหยิบยืมเงินเนี่ยณปัจจุบันในสังคมเศรษฐกิจฝืดเคืองขนาดนี้มันเป็นกันทุกคนค่ะลูกขานะคะ
อืม
มันก็เป็นค่าซี่
ค่าซี่อะไรอ่ะ
ค่าซี่ไง
ไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได
เอาค่าซี่ไงเออ
้
หมูไปไก่มาไงจะมาคิดอะไรมากมายโอ้ย
อืม
เรื่องแค่นี้ก็เอามาพูดมามาประจานผู้ชายฉันก็ไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะเออแต่ถ้าเกิดน้องเขายังเป็นเยาวชนอย่างเงี้ยฉันจะสู้ให้น้องเขาเลยแต่นี่มันเป็น
อืม
เอฟ ซี คนเราเนี่ยตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง
อืม
ของพวกเนี้ยมันต้องช่วยกันตบ
อืม
มันก็จะดังตับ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 แล้วตบตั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 บแล้วมันจะพูดเพื่อ
อืม เออ
ประจานตัวเองเพื่อ
อืม
เออเราซื้อให้เขาเราเขาเวลาขึ้นศาลเขาก็ต้องถามว่าซื้อด้วยอะไร สุดท้ายมันก็จบด้วยความเสน่หา ก็จบอืมซื้อเพราะหลงรักเขาซื้อเพราะอยากจะให้เขาไม่ลำบากมันก็คือให้ด้วยความเสน่หา
อืม
วันหนึ่งที่เขาไม่เอาเราแล้วเราก็เอาเขามาแฉ
อืม
มันสมควรไหมล่ะลูกมันควรจะเก็บความประทับใจไว้ในใจเออว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยมีความรู้สึกดีๆกัน
อ้าวเขามาแฉ เขามาแฉเขาอาจจะไม่ประทับใจก็ได้
ไม่ประทับใจไม่ประทับใจ
ใครจะไปรู้ล่ะเออ
ไม่ประทับใจหรือโกรธที่เขากลับไปหาเมียเก่า
ไม่รู้สิเออ
การไปลักขโมยกินของคนอื่นเขามันก็ผิดมันก็บาปแล้วเขามีเมียอยู่แล้วเขาอยู่กับเมียอยู่แล้ว
เออ อืม
ไปแอบซี่ผัวชาวบ้านเขามันก็บาปอยู่แล้วแม่ก็อยากจะสอนเรื่องสัจธรรมให้ฟังเออเราควรจะนิ่งๆเงียบๆลูกนะหมูไปไก่มาจบแค่นั้นเราไม่ใช่เด็กสาว
อืม อืม อืม
เราไม่ใช่แม่ที่เป็นเด็กอายุสิบสี่อย่างเงี้ยเออได้เออแล้วเอ้ยมันเป็นเรื่องละเมิดทางเพศ
อืม
เราก็แบบอ่าเราไม่รู้อายุก็ไม่บอกถ้าเกิดสมมติว่าสาวคนนี้อายุห้าสิบขึ้นมาอย่างเงี้ย
ใช้คำว่าสาวเลยเหรอ
เออ
เออ
มึงก็ห้าสิบอย่างเงี้ยสี่สิบห้าอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมาบอกว่าถูกหลอกซี่อย่างเงี้ยใครจะเชื่อล่ะ
แล้วเรื่องราวมานานแล้วก็
เรื่องราวมานานแล้ว
เออ
มันคงผ่านไปแล้วแล้วมันก็คงจะผ่านเลยไป
อืม อ่ะแล้วทำไมถึงมาพูด
นะ วันนี้
อะไร
ไปแค่ไล่
เออ
เลี้ยวๆไม่ได้เลี้ยวซ้ายตรงไปบ้านเมืองสุพรรณ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ใครเข้าไปซื้อกุ้งที่สุพรรณ
อ๋อ
ถ้าเลี้ยวซ้ายสี่ป้ายจะได้เข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
พูดเพื่อ
เออ
บ้าเหรอผู้หญิงที่เขาไปเอาผัวชาวบ้านมานอนเนี่ยเขาไม่มาพูดประจานตัวเองหรอก
อืม
เออ พูดทำไมอ่ะเราเก็บความประทับใจดีๆไว้ในใจเราว่าเออครั้งหนึ่งเขาก็เคยมีความรู้สึกดีๆกับเรา
อืม
สิ่งที่เราให้ไปมันก็คือได้ให้ด้วยความเสน่หา
แต่เสน่หานี่ก็ต้องต้องเป็น เอฟซี
เยอะผู้ผู้หญิงหลายคน
ที่เสน่หามากนะ นะ
ผู้หญิงหลายคนเวลาเขาเสน่หาเนี่ยฉันจะบอกให้นะซองยิ่งกว่ากระเทย
อืม
ฉันเจอมาเยอะผู้หญิงหลายคนเวลาเขาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะที่พี่เต๋ารู้จักนะเขาให้ด้วยความเสน่หาจริงๆเช่นให้ที่ดินให้เงินให้บ้านให้รถเขาก็ให้ด้วยความเสน่หาเขาก็ไม่เคยมาถามมาทวงอะไรแค่ยังคงมีความรู้สึกดีๆต่อกันเขาก็มีความสุขแล้วอ
อืม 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 อืมื
มอย่าไปพูดเลยลูกเอ้ย
เมื่อให้ไปแล้วก็ให้ไป
หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ
เออ
เราก็ไปเอาผัวชาวบ้านเขาพูดทำไมอ่ะเออ
เออ ร้อยนี่ดีกว่าต้องใช้คำว่าให้มันผ่านไป <laughs> ให้ไปแล้วก็ให้ไปแล้วก็ให้ไป
นึกถึงสิ่งดีๆว่าเออครั้งหนึ่งเนี่ยเราเป็น
เออ
เอฟ ซี ผู้ชายพระเอกคนนี้อดีตพระเอกคนนี้แล้วเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเราเราให้ด้วยความเสน่หาเราให้เพราะเราสงสารเรารักเขาก็แค่นั้นจบลูก
อืม อืม
นะคะแล้วเราก็จะมีความสุขถ้าเกิดเราไปคิดจงเกลียดจงชังแค้นแค้นเคืองรอมันล้มเดี๋ยวกูจะซ้ำอันนั้นมันมันก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะเพราะว่าริวเขาก็ไม่ได้ดังแล้ว
อืม ก็ไม่ได้อะไร ก็จริง อืม
เออถ้าริวเดี๋ยวเขายังเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ดพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องสามอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประเด็น
เออ
อันนี้มันไม่ใช่แล้วเขาก็ไปขายของอยู่ตามตลาดนัดต่างๆแล้วแล้วหนูจะพูดเพื่อ
อืม
และสิ่งที่หนูทำมันก็ผิดศีลธรรมเพราะเขาก็มีเมียอยู่แล้วหนูไปแย่งผัวเขามา
อืม
มันไม่สมควรออกมาพูด
อืม
ให้แล้วก็ให้เลยไปลูก
ครับ
แล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตาให้คนอื่นต่อ
พอแล้วอาจจะพอแล้วไง
ผู้หญิงหลายคน
เออ
ฉันจะบอกให้นะผู้หญิงหลายคนนะมีเงินรวย
ให้กันเยอะแยะล่ะ อืม
แล้วก็พร้อมที่จะให้แล้วก็พลังการให้เนี่ยมากกว่ากระเทยเพราะกระเทยนี่หมดตัวไปเยอะแล้วไง
อืม อืม
ผู้หญิงหลายคนนี่ก็ให้แล้วก็ให้ด้วยความเสน่หาแล้วก็ให้แล้วไม่พูดก็เยอะแยะ
อืม
ที่พี่เต๋ารู้จักมาเขาให้โดยไม่พูดเขาซื้อบ้านซื้อคอนโดให้เขาให้แค่เหลือแต่ความรู้สึกดีๆให้กับเขาหรืออาจจะไม่เหลือแล้วแต่ก็ยังคุยกันได้เอ้ยเป็นยังไงบ้างเธอเอออะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะ เยอะแยะแต่การที่ออกมาพูดอย่างเงี้ยเป็นการประจานตัวเองมันไม่ดีลูกนะคะเก็บเอาไว้ในความรู้สึกที่ดีดีกว่าอืม
อืม ครับโอเคนะฮะเอาคุณผู้ชมมาดูอีกประเด็นหนึ่งดีกว่านะฮะธัญญ่าอาสยามครับโต้ไม่เคยเล่นของหลังถูกโยงคำใบ้นั่นเองนะครับ
โอ้ยไปมั่วแล้วไปมั่วแล้ว
เออ
มั่วแล้ว เกาะกระแสกูสุดฤทธิ์กูขอร้องธัญญาไม่ใช่เธอ
เออ เออ
ฉันบอกแล้วไม่ใช่นักร้องลูกทุ่ง
เออ
อย่ามาทำอะไรอย่ามาเกาะกระแสฉัน
เออ
ฉันบอกแล้วว่าเขาดังกว่าเธอล้านเท่า
เออ
เธอจะมาเกาะกระแสฉันทำไม
เออ
ฉันพูดไปตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งบางคนไปทายว่าเป็นใบเตยฉันบอกไม่ใช่นักร้องลูกทุ่ง
อืม
เกาะกระแสกู
เออ ก็บอกว่าเนี่ยเลยก็ก่อนหน้าที่เพจดังปล่อยไปมีข่าวกระแสคำบงคำใบ้แล้วแม่ก็โพสต์ไปแล้วมันก็เป็นข่าวเนี่ยนะ
อ๋อกูบอกแล้วไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งจะมาเดือดร้อนทำไม
เออ
เออ
อ่ะไปฟังนิดหนึ่งมีคลิปให้ดูด้วยนะฮะทำไมมาเดือดร้อนทำไมเอออ่ะไปดูฟังคลิปธัญญาจ้ะ
พอไปอ่านในเม้นต์แล้วอักษรย่อมันมาตกอยู่ที่หนู
อืมโอ้
และคนก็บอกว่าหนูอ่ะเคย
โอ้
เคยโดนของ
หนูคิดไปเอง
หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ มีโยงมาที่หนูแบบเยอะมากนะคะแต่ว่าในส่วนของที่เคยไปทำของใส่ใครไหมหรือตัวเองเนี่ยเคยเล่นของไหมไม่เคยนะคะทุกคนแต่ว่ายอมรับว่าเป็นนักร้องสายมูจริง
โอ้ โอ้
มูแบบว่าทำบุญบ่อยไปวัดบ่อย
มึงมูคนเดียวในประเทศไทยเหรอ
หรืออาจจะมีลงหน้าหน้าทองบ้างอะไรเงี้ย ก็เหมือนคนที่แบบชอบทำบุญแล้วก็สายมูปกตินะคะ
โอ้ โอ้
แต่ไม่เคยไปทำของใส่ใครแน่นอน
มั่วแล้ว
แล้วตอนนี้
มั่วแล้ว
ชีวิตคือดีมากนะคะ แล้วก็กำลังแบบว่าค้าขายรุ่งเรือง
มั่วแล้ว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 นี่นี่เกาะกระแสแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาหิวแสงเกาะกระแสไม่เอา
ธุรกิจการงาน มากนะคะเพราะฉะนั้นอั ษรย่อที่มาลงที่
ไม่เอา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 
ธัญญา
ฉันบอกไปในคอมเมนต์ทั้งข้างข้างข้างล่างตั้งนานเลยว่าไม่ใช่นักร้องลูกทุ่ง
เออ
ฉันบอกวันนั้นเลยว่าไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งเออ
เออ
อย่ามาเกาะกระแส อย่ามาเกาะกระแสอย่ามาอัดคลิปเกาะกระแสไม่ใช่เธอ
อืม
เขาดังกว่าเธอล้านเท่าเขาจะไม่พูดเลย
อืม
โอมก็รู้แล้วนี่
ไม่
<laughs> ใช่เขาไหม
ไม่รู้
มึงพูดไปเลยว่าใช่เขาไหม
ไม่รู
อย่าต้อแหล
ก็ไม่รู้
คนอย่างมึงจะไม่รู้ได้ยังไงมึงรู้ทุกเรื่อง
ก็คนไปหมายถึงเขาเขาต้องอธิบายป้า
เขาฉันบอกเลยไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งเมื่อวานน้องท็อปดาราก็มาถามฉันหัวเราะกากเลยอ่ะ
เออ อืม
ฉันบอกฉันบอกไปตั้งหลายครั้งว่าไม่ใช่นักร้องลูกทุ่ง
อืม
ใครที่เป็นนักร้องลูกทุ่งแล้วมาบอกว่ามูเตลูแล้วเป็นอักษรย่อกูด่าหมดนะ
อืม
ไม่ใช่นะ
อืม
เขาดังกับพวกแกล้านเท่านะ
เขาเป็นนักร้องสตริง
ถูกต้องเขาดังกว่าแกล้านเท่านะฉันบอกเลยล้านเท่าอ่ะเออ
เออ นักร้องสตริงเดี๋ยวนี้มันมี
แล้วฉันบอกแล้วเขาร้องเพลงต่างประเทศเออแกเคยร้องเพลงต่างประเทศไหม
เออ อืม
เออปล่อยโป่งปล่อยเป็ดไม่นับนะ
เออ
เออ บ้า เกาะกระแส
เดี๋ยวคนก็จะถามกลับมาแล้วใครล่ะ
อืม
แล้วใครล่ะ
แล้วมีอยู่ตัวหนึ่งมาบอกว่ามึงก็เขียนกันอย่างนั้นอ๋อมึงก็ไปแชร์กับคนเอาเองนะคะเพราะว่ากูไม่เสี่ยงติดคุกเหมือนมึงค่ะอีควายอืมมึงกูเอ่ยชื่อเสร็จปั๊บเขาก็ฟ้องกูหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณามึงมาประกันตัวอีโอมไหมล่ะ
เออ ไอ้เกี่ยวกัน
กูให้อีโอมมันพูดเนี่ย มึงประกันไหมล่ะ
พูดอะไรไม่พูดเลย
อีโอมมันรู้หมดเลยว่าใครเพราะมันถามหมดแล้ว
เออ
เออมันรู้หมดแล้วเรื่องบางเรื่องมันก็มาจากอีโอมหมด
เรื่องอะไร แต่เรื่องนี้ไม่ได้มาจากโอมแน่นอนแต่อีเรื่องนี้ไม่ได้มาจากโอม
เออ
มาจากแม่
เดี๋ยววันนี้กูจะลงอีก
เออ เออ
มีอีกคนหนึ่ง
เออ
เออดังกว่ามึง
เออ
ล้านเท่าอืม
เออ ทำไมอีกอะ
ฮะ
ทำไมอีกอะ
เดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูลงอีกและอีพวกที่มาเกาะกระแสกูจะด่าเช็ดให้หมดเอ
อ๋อเหรอ เออ
ออืม อะไรนะ
เออ
เออ บ้าไม่ใช่ตัวเองก็มาพูดทำไมอ่ะฉันบอกแล้วไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งโอ้ยตายห่าแล้ว
อืม เขาร้องเพลงแบบภาษาอังกฤษนะสากล
มั่ว A B C D E F อย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะร้องเพลง Happy Birthday ก็ได้
Happy birthday to you อย่างนี้เหรอ
เอออ่ะภาษาไม่สากลตรงไหน เออ เอออ่ะไม่สากลตรงไหน เออ
มีคนเขาทายถูกกันแล้วเขาไม่ยังไม่เห็นเดือดร้อนเลย
เออ
ไออีนี่แบบโอ๊ยเป็นหนูหรือเปล่าหนูใส่หนูหนูหนูพักก่อนลูกลูกพักก่อนนอนเยอะๆนะ
เออ
นอนเยอะๆกินยาแก้แพ้แล้วหลับห่มผ้านวมเปิดแอร์สิบแปดองศาแล้วนอนแล้วลูกนะ
เออ
อืมไม่ใช่หนูค่ะไม่ต้องเดือดร้อนค่ะเพราะบอกแล้วไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งค่ะ
เออ
นะคะ
เออ
แม่ไม่เขียนถึงหนูแน่นอนค่ะ
อืม
แม่ไม่เขียนถึงหนูและคนที่เขามาเล่าให้แม่ฟังเนี่ยเป็นระดับคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมา ยี่สิบสามสิบ ปีค่ะอืมไม่มีคำว่าธัญญ่าอาสยามค่ะไม่มีอาสยามเด็ดขาดค่ะ
อืม อืม
อืม <laughs> ไม่มีนะคะ
กี่พยางค์กี่พยางค์
เออ หา
เอา
เอารวมทั้งหมดแล้วกัน
อะไรนะ ทั้งแบบชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอะไรเงี้ยเหรอ
เออเอามาเออเออ
เออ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 
หกพยางค์ หกพยางค์ไหมมึงนับสิ
เออ
เอ
เออ
อเอาธัญญ่าอาร์สยามกี่พยางค์ กูเติมอาร์สยามอีกอ่าเออแล้วมันจะใช้หนูได้ยังไงมันเข้าของเขาหกพยางค์
เออ อืม
เออ อย่ามั่วลูกอย่ามั่ว
อืม
มั่วแม่แหกนะลูกอืมนะคะ
เออ คนนี้เขาดังเลย
ฮะ
คนนี้ดังไงที่แม่บอกไปเนี่ยดัง
ดังกว่าหนูร้อยเท่าค่ะ
มีเพลงฮิตร้องกี่ปีกี่ชาติก็ยังร้องตามได้
ไม่รู้ <laughs> ไม่พูดไม่พูดพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
พอแล้ว
Happy Birthday ไง
ฮะ
Happy Birthday ไงเออเพลง Happy Birthday ป่ะ
เขาเคยร้องเพลงนี้นะ
อ่ะเดี๋ยวไม่เขาจะไปพูดเดี๋ยวเมื่อกี้จะไปพูด
<laughs>
เองอะไรอ้าว
แต่เขาไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งนะ
เอออ่ะเคยร้องเพลงอะไรเขาเคยร้องเพลงอะไรอ่ะเขาเคยร้องเพลงอะไรเอาแบบ
เขาไม่เคยลูกทุ่งนะ ฮะ เขาร้องเพลงเกี่ยวกับ
เอานั้นนิดงานนิดหนึ่งก็ได้
เกี่ยวกับความรัก
โอ้โห นักร้องทุกคนแม่งก็พูดเกี่ยวกับความรักทุกคนแหละแหมไม่มีใครไม่ร้องเกี่ยวกับความรักหรอก
เอาเกี่ยวกับความรัก
อืม
ความรักที่แบบว่า แบบว่ายังไม่สมหวังเออรอไปก่อนเออรอไปก่อนเออเดี๋ยวสมหวังแน่เออให้มันถึงเวลา
อ๋อ เออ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  เออ เออ
โอ้ย ฉันบอกแล้วไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งก็ยังมาเป็นตัวเองหนูเป็นหนูเป็นหนูเพอแล้วลูกนอนเยอะๆลูกเปิดแอร์สิบแปดองศาห่มผ้านวมกินยาแก้แพ้ไปสามเม็ดลูกนอนเยอะๆค่ะลูกไม่ใช่บอกแต่วันแรกเลยว่าไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งค่ะโอ
อืม เออ้
นะคะลูกสาว เจ้าตัวนั่งเงียบอยู่
เออ
นอนอยู่โรงพยาบาล
เออ ไม่สบายอยู่เหรอ
พยาบาลเปิดเจอ
เออ เออธัญญาเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า
เข้าโรงพยาบาลหรือเปล่าแล้วเคยเจอพยาบาลเปิดมาเจอพอดีแล้วพยาบาลเชิญเชิญออกไปจากโรงพยาบาลเราเคยไหมเคยไหมเคยไหมเออเออ
เออเออ ถ้าเคยนะคือใช่
เออเคยไหมแบบว่า
เออ
กำลัง <laughs> อยู่
ไม่สบายอยู่ไง
ไม่สบายเป็นหวัด
สูดน้ำมูกไงสูดน้ำมูก
ไม่ได้กินกระชายขาวเออ
เออ พยานเปิดมา
เชิญออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ทำไมพยาบาลไล่ล่ะคนป่วยอยู่นะ
อะไรนะ
คนป่วยอยู่ทำไมพยาบาลไล่ล่ะ
เขากลัวติดเชื้อไง
อ๋อช่วงนั้นโควิดแรงไง
มัน มันฟุ้งไปในห้องอ่ะ
เออโควิดแรงช่วงนั้นโควิด
ไม่ใช่โควิดก่อนโควิด
เออ
<laughs> มันฟุ้งไปหมด
อ๋อ ฟุ้งนี่อะไรฝุ่น พี เอ็ม เหรอ
มันเล็กกับ พี เอ็ม
อ๋อเหรอ ใส่แมสป้องกันได้ไหม
ใส่ทำเหี้ยเลยนะ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเขารู้หาเรื่อง
เออ อุ้ยเป็นหนู
ไม่ใบ้เขา
อ๋อนี่คนเขียนอยู่นี่คนเขียนอยู่นี่เออไม่ใช่เธอฉันบอกตั้งแต่วันแรกก็ไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งเออ
เออ อืม
ตัวตัวก็ยังนั่งเงียบอยู่เลยเธอยังหนูเอง พักก่อนลูกพักก่อนลูกพักพัก
แล้วถ้าแล้วถ้าเจ้าตัวไม่เงียบอ่ะ
ฮะ
ออกมาอ่าน
กูด่ากลับเลยทีเนี้ยเออเมื่อวานท็อปดาราก็มาถามกูบอกว่าพักก่อน
เออ เออ
บอกตั้งแต่วันแรกเราไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งเออ
อืม
ฉันไม่ค่อยสนิทอะไรกับนักร้องลูกทุ่งเยอะ ฉันสนิทกับนักร้องสแต็ง
เออ นักร้องสากลนักร้องสตริงวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยแม่สนิทหมดแหละอืม อ่ะ
มึงเขียนเขาไปเถอะมึงก็รู้ความจริงแล้วนี่
มาเขียนไปไหนอะ
มึงเขียนไปสิ
เขียนไปไหน
มึงเขียนให้เขาดูเลยเพราะมันจะมีพวกเสือกๆอ่ะ ทำไมมึงไม่เขียนชื่อเลยแล้วเวลาสมมุติว่ามึงอีโอมันโดนจับเนี่ยมึงจะซื้อผัดซีอิ๊วให้อีโอมกินไหม
อ่า โอ้โห
ฮะ ฮะ
แล้วมันต้องเป็นผัดซีอิ๊ว
ก็มันเป็นเมมีนไง
เออ
ผัดซีอิ๊วกับไอเนี้ยโอเลี้ยงไงเออข้าวผัดข้าวผัดบางทีข้าวผัดว่าอีแม่ค้ามันทำไม่ทันไง
เออข้าวผัดไม่ใช่เหรอ อ๋อ
ข้าวหมดไงหุงไม่ทันเอาผัดซีอิ๊วเออลงเส้นเองก่อนนะคะ
อ๋อเอาลงเส้นเองอ่ะ อ่ะโอเค
ธัญญานอนเยอะๆนะลูกเปิดแอร์สิบแปดองศาห่มผ้านวมเยอะๆนะลูกนะเออนะคะ
เออ เอาพักเบรกนี่นี่ต้องนี่
กระชายขาวค่ะจะได้ไม่ซืดนะคะกินด
<laughs> ซื้อนี่คืออะไร
ี
ซื้อไม่สบาย
เออไม่สบายนะคะ
เออ
อ่ะมาพร้อมโปรค่ะ
วันนี้เลยนะครับดูแลสุขภาพการเพาะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะฮะมีวิตามินซีที่สูงแล้วก็บรรเทาอาการหวัดอาการเจ็บคอด้วยนะฮะวันนี้หนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะฮะกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแล้ววันนี้มีโปรนะฮะโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ